สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองแขนสั้นนะคะ ตัดต่อด้วยผ้าลูกไม้อะค่ะ คุณลูกค้าเป็นทรงคอกลมนะคะ ช่วงคอจับจีบรูดระบายผ้าชีฟองนะคะ แล้วตัดต่อกับผ้าลูกไม้เนื้อนุ่มอะค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็แต่งผ้าระบายและเย็บกดตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็ผ้าลูกไม้คลุม ด้านในจะประมาณนี้นะคะ ตัวผ้าของเสื้อชีฟองนะคะ เพนนีใส่ไซส์ XL สีขาวนะคะ คุณลูกค้า เนื่องจากไซส์ 36 38 40 หมดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพนนีใส่ไซส์ 42 อกไซส์ XL อก 42 ค่ะ คุณลูกค้า ความยาว 24 นิ้วนะคะ ด้านหลังจะมีกระดุมให้นะคะ คุณลูกค้า มีกระดุมให้นะคะ รหัส 68819 เรามีสีขาวไซส์ 42 44 และ 46 นะคะ คุณลูกค้านำไปใส่ match คู่กับผ้าซิ่น ใส่กับกางเกงยีนก็ได้นะคะ ใส่ทำงานใส่ได้หลายโอกาสค่ะ คุณลูกค้าซักง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะ รุ่นนี้ทำมา 3 สีนะคะคุณสีแดงค่ะ แดงเลือดหมูนะคะ แดงเลือดหมูจะมีเฉพาะไซส์ 40 นะคะ คุณลูกค้า สีแดงเลือดหมูมีไซส์ 40 นะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ รหัส 68819 นะคะ สีเขียวเรามีไซส์ 36 38 40 และ 44 ค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ จับจีบรูดระบายช่วงคอค่ะ คุณลูกค้า อันนี้ที่โชว์นี่คือไซส์ 36 นะคะ คุณลูกค้า ตัดต่อผ้าลูกไม้นะคะ แล้วแต่งด้วยผ้าชีฟองนะคะ ระบายและเย็บนำผ้ากำมะหยี่มาเย็บกดนะคะ โดยรอบเลยนะคะ ไปถึงด้านหลังเลยนะคะทำเป็นทรงโค้งอะค่ะ เป็นงานตัดต่อสวยค่ะ แล้วก็คลุมด้วยผ้าลูกไม้นะคะ ด้านในไม่โป๊นะคะ ผ้าชีฟองรุ่นนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายมีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ คุณลูกค้า ผ้าจะมีน้ำหนักทิ้งตัว ขนาดเพนนีใส่ไซส์ 42 ผ้ายังทิ้งตัวลงมานะคะ ผ้าไม่ฟูค่ะ คุณลูกค้า ผ้าไม่ฟูนะคะ รุ่นนี้6รหัส 68819 ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ความยาวของเสื้อ 42 รุ่นนี้สีขาวนะคะ 24 นิ้วนะคะ มีซิปข้างให้นะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ใส่ออกงานได้ ใส่ทำงานได้ ใส่ได้หลายโอกาสนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ รหัส 68819 นะคะ มี 3 สี สีขาว ไซส์ 42 44 และ 46 ค่ะ สีเขียว ไซส์ 36 38 40 และ 44 ค่ะ สีแดงไซส์ 40 ค่ะ รหัส 68819 นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ